ครับสวัสดียามเช้าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกับอากาศที่ค่อนข้างเย็นต่อเนื่อง แต่สถานการณ์นั้นยังคงรุ่มร้อน ในการคาดหวังเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาโควิดระบาดระลอกใหม่ ในประเทศไทยของเราวันนี้ผมมีเอกสารมาด้วยนะฮะมีเอกสารมาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอัปเดตตัวเลขก่อน นะครับเอาแบบชัดๆเลย นะครับอัปเดตตัวเลขเสร็จปุ๊บ เราก็จะไปต่อกันที่เรื่องของที่ประชุมสบคแล้วก็เรื่องของโรงงานที่เอาพม่าไปทิ้งอันนี้น่าสนใจมาก เรื่องของโรงงานที่เอาพม่าไปทิ้งเนี่ยนะครับเพราะล่าสุดเนี่ย เมื่อวานนี้ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่แรงงานเนี่ยนะครับบุกไปถึงโรงงานแล้วมาดูกันว่าเขาจะแก้ตัวเขาจะโยนขี้เขาจะชี้แจงกันยังไงนะครับ เอาตัวเลขล่าสุดก่อนผมอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ว่า เมื่อวานซืนเนี่ยติดเชื้อในประเทศ16เมื่อวาน39วันนี้จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือจะคงที่น่าสนใจมากนะครับ น่าสนใจมากแต่ผมคิดว่ามีลุ้นนะครับ มีลุ้นว่าการติดเชื้อในประเทศเราน่าจะสามารถควบคุมได้มากยิ่งขึ้น ได้มากยิ่งขึ้นวันนี้รอลุ้นนะ ส่วนจังหวัดครับตอนนี้ติดไปแล้วทั้งหมดเนี่ย29จังหวัด เวลาพูดเป็นจังหวัดมันก็ฟังดูน่าตกใจแต่จังหวัดก็จะมีไม่กี่คนนะครับ ตอนนี้29จังหวัดจะประกอบไปด้วย กรุงเทพมหานคร20นครปฐม10สมุทรปราการ9สุพรรณบุรี7สมุทรสงคราม8สระบุรี5นนทบุรี8ปทุมธานี3นครราชสีมา3กำแพงเพชร2ปราจีนบุรี2พระนครศรีอยุธยา2ประจวบคีรีขันธ์1ภูเก็ต3ขอนแก่น1กระบี่1ชัยนาท1เพชรบุรี1เพชรบูรณ์1อุตรดิตถ์2ราชบุรี1นครศรีธรรมราช1ฉะเชิงเทรา6บุรีรัมย์1สุราษฎร์ธานี1พิจิตร3ชัยภูมิ3จังหวัดตากอีก5คนนะครับ อันนี้คือในประเทศนะอันนี้คือในประเทศ ส่วนการปฏิบัติการเชิงรุกเข้าไปตรวจสอบแรงงานชาวเมียนมาในชุมชนต่างด้าวจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะครับ นับตั้งแต่วันที่17ธันวาคมเป็นต้นมาตรวจไปแล้วทั้งหมดเนี่ย 9,451 คนผลตรวจออกแล้ว 6,314 คน มีผู้ติดเชื้อรวมนะครับ 1,202 คน นะครับ ส่วนผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจังหวัดสมุทรสาคร มี76คนเป็นคนไทย74พม่าเนี่ยนะครับ พม่าเข้าโรงพยาบาลแค่4คนนะครับ คือหลายคนเป็นกังวลว่าเอ๊ะพม่าจะมาแย่งเตียงคนไทยหรือเปล่านู่นนี่นั่น พม่าถูกส่งไปโรงพยาบาลแค่4คนที่เหลืออยู่ในสถานที่กักตัวตลาดกลางกุ้งนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปที่สมุทรสาคร 1,278 คนนะครับ 1,278 คนเป็นพม่าเนี่ย 1,206 คน 1,206 คนนี่คือตัวเลขล่าสุดก่อน นี่คือตัวเลขล่าสุดที่ยืนยันโดยสบคนะครับ ตอนนี้อยากให้ยืนยันตัวเลขโดยสบคให้ชัดเจนผม รายงานไปแล้ว <coughs> ทีนี้ เราไปต่อกันที่เรื่องของสบควันนี้ คุณผู้ชมครับเอาช้าๆชัดๆเมื่อคืนผมพูดไปรอบนึงแล้วนะครับ ล็อกดาวน์ประเทศไม่มีหรอครับ ไม่มีนะครับ อย่าไปกังวลถึงขนาดนั้นล็อกดาวน์ทั้งประเทศผมเชื่อว่าไม่มี เพราะนายกรัฐมนตรีแถลงเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันซืน ฟังผมดีๆนะน้ำตรีบอกว่าที่ประชุมสบคชุดใหญ่ในวันนี้จะมีการออกมาตรการออกมาอาจจะต้องเสียสละกันบ้าง อาจจะต้องเสียสละกันบ้าง โดยในแต่ละจังหวัดจะมีการกำหนดพื้นที่ออกเป็น3โซน ก็คือโซนแดงโซนส้ม แล้วก็โซนเขียว3ระดับ3ระดับทุกจังหวัดจะถูกกำหนดเป็นแบบนี้สมมุติผมยกตัวอย่างเช่นว่า อย่างจังหวัดสมุทรสาครแบบนี้ตรงไหนจะแดงตรงไหนจะส้มตรงไหนจะเขียว หรือผมยกตัวอย่างเช่นจังหวัดที่ไม่มีคนติดเชื้ออย่างจังหวัดน่านเงี้ย ก็อาจจะเป็นเขียวหมด ก็อาจจะเป็นเขียวหมด นะครับ สองก็คือจะมีมาตรการลงไป เช่น ช่วงนี้ห้ามจัดกิจกรรมที่คนรวมกลุ่มกันเยอะๆพวกคอนเสิร์ตพวกเทศกาลพวกการเฉลิมฉลองหากจะทำได้ต้องเว้นระยะห่าง1 2 3 4อย่างไร รวมไปถึงการจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยล็อกดาวน์ทั้งประเทศมันไม่มีหรอกครับ นะถามว่าทำไมคุณยุคลมั่นใจขนาดนั้นคือผมฟังทั้งคำพูดนายกนายกก็บอกว่าเสียสละกันหน่อยและเดี๋ยวจะแบ่งพื้นที่เป็นโซนในแต่ละจังหวัด แล้วก็ลงรายละเอียด ว่าจะแบ่งเป็น3โซนอย่างไรแดงส้มเขียว ทำไมผมมั่นใจว่าไม่มีการล็อกดาวน์ทั้งประเทศถึงขนาดปิดบ้านปิดช่องห้ามไปทำงานห้ามออกไปไหน คุณผู้ชมครับ มองทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผล ล็อกขนาดนั้นจะเอาตังจากไหนเนี่ย ไปช่วยเหลือดูแลคนไทย เงินที่กู้มาล้านล้านก็ล่อยหลอแล้วนะครับถ้าใช้หมดก็เต็มเพดานเกือบจะ 60% ของหนี้สาธารณะต่อ GDP ตอนนี้ถ้าใช้หมดอยู่ที่ประมาณ 58% เพราะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางจะดูแลกันได้แล้ว เราต้องอยู่บนโลกความเป็นจริง คนที่บอกล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ล็อกดาวน์ทั้งประเทศปิดประเทศเลยเนี่ย ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงว่าประเทศนี้ไม่มีเงินแล้วจะเอาเงินจากไหนไปเยียวยาไปแจกกันอีกไปช่วยเหลือ นะครับ มันคือพื้นฐานของความเป็นจริง เพราะนั้นรัฐบาลก็ดูอยู่คือต่อให้นี่ผมพูดอีกรอบนึงนะ ต่อให้ท่านจะล็อกดาวน์เนี่ย ท่านก็ต้องบอกมาด้วยว่าท่านจะดูแลคนไทยยังไง นะครับ คุณผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งนะ วันนี้เขาจะมีการประกาศมาตรการมีความเป็นไปได้สูงเพราะนายกเป็นคนพูดเองเมื่อวันซืนว่า1จังหวัดเนี่ยฟังแค่จังหวัดตัวเองก่อน1จังหวัดเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น3โซนก็คือโซนเขียวส้ม แดงนี่นะครับเขาก็จะควบคุมเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ไปว่าตรงไหนเสี่ยง อย่างผมยกตัวอย่างสุพรรณก็ได้ สุพรรณบุรีเนี่ยเมื่อวานนี้ผู้ว่าก็แถลงบอกว่าอำเภอสองพี่น้องเนี่ยอันนี้มีกลุ่มเสี่ยงเยอะท่านก็พูดตรงๆมีกลุ่มเสี่ยงเยอะแต่ไม่ใช่ล็อกดาวน์นะ อำเภอสองพี่น้องเนี่ยบางคนไปบอกว่าล็อกดาวน์สองพี่น้องไม่ใช่นะ ทำไมอำเภอสองพี่น้องเสี่ยงเพราะเขาเลี้ยงกุ้งกันส่วนใหญ่แล้วก็มีการติดต่อซื้อขายไปมาหาสู่กับจังหวัดสมุทรสาครนี่หลายคน พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ก็จะมีการออกมาตรการไง เช่น อะไรที่คนเยอะๆก็ห้ามนะครับสถานบันเทิงสถานเริงรมย์ กิจกรรมอะไรต่างๆเขาก็ขอความร่วมมือ นี่สองพี่น้องจะเป็นประมาณแบบนี้ นะ สองพี่น้องก็มีโอกาสจะเป็นสีส้มอะไรแบบเนี้ย แต่มันถึงขนาดสีแดงไหมคงไม่ใช่หรอกครับสีแดงก็นู่นไงครับตลาดกลางกุ้งนั่นแดงจ๋าเลยครับแดงแจ๊ดเลยว่ากันง่ายๆ นะครับ เห็นไหม เอาตรงนี้ก่อนนะทำใจให้สบายสบายผมโดยส่วนตัวนะครับผมมั่นใจว่าเอาอยู่ มั่นใจ มันเอาอยู่ไม่เอาอยู่มันไม่ได้อยู่ที่รัฐบาล มันไม่ได้อยู่ที่ข้าราชการ มันอยู่ที่คนไทยคนไทยให้ความร่วมมือดีมากนะครับ เราถ้าเอาไปเทียบกับต่างประเทศเนี่ยเราในเบอร์ต้นๆแน่นอนคนใส่หน้ากากเว้นระยะห่างนู่นนี่นั่น โอ้โหนะครับร้านรวงต่างๆปิดบ้างไม่ปิดบ้างอะไรก็ช่วยกันไป เราผ่านไปได้แน่นอนครับเพราะคนไทย รอบนี้ปัญหามันมาจากคนเห็นแก่ตัวปัญหามันมาจากการลักลอบเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาแน่นอนไม่ได้เกี่ยวคนไทย แต่เดี๋ยวคนไทยก็ชนะอีก เหลือๆครับฝีมือคนไทยเนี่ย เราช่วยกันอยู่แล้วนะเอาตรงนี้ให้ชัดเจนก่อน มันผ่านอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยจะไปล็อกดาวน์ปิดประเทศอย่าพูดเอามันครับดูความจริงด้วย มีเงินไหมจะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้เอามาใช้จ่ายเอามากินเอามาใช้จะช่วยเหลือประชาชนยังไง ดูโลกความเป็นจริงด้วย นะครับมันทำได้รอบเดียวนั่นแหละครับไอ้ประเภทแบบล็อกดาวน์แล้วแจกเงินเนี่ย นะครับ มันทำได้รอบเดียวนั่นแหละก็คือทำไปแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินกันอยู่เนี่ย นะ เอาให้ชัดเจนก่อนอยู่บนโลกของความเป็นจริง นะครับอยู่บนโลกของความเป็นจริง จากเรื่องนี้ผมไปอีกเรื่องนึง ผมตามขยี้มาให้นะครับ จากกรณีที่มีคนขับรถของโรงงานเอาพม่าไปปล่อยที่บางพลี ตั้งใจจากคำบอกสารภาพของพม่าเนี่ยบอกว่าตำรวจจะมาตรวจเจ้าของโรงงานเลยสั่งไล่พวกผมออกแล้วให้คนขับรถเนี่ยเอาผมไปปล่อยที่ไหนก็ไปนะครับ สุดท้ายก็ไปปล่อยตามทางแล้วไปปล่อยที่บางพลี14คนพม่าสารภาพหมดบอกว่าใครเป็นคนเอามาปล่อยนู่นนี่นั่นคุณผู้ชมครับ พม่าพูดถึงชื่อของโรงงานหมดเลย เมื่อวานนี้ทหาร กับแรงงานไปตรวจที่โรงงานดังกล่าว ไปเจอผู้จัดการคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมรู้ไหมผู้จัดการเขาชี้แจงว่าไง ผู้จัดการบอกว่าโอ้โหบริษัทเราเนี่ยนะ มีแผนจะพาพม่าไปตรวจโควิดอยู่แล้วไปเป็นคิวเป็นคิว ทีนี้ยังไม่ถึงคิวของแรงงานกลุ่มที่ถูกเอาไปปล่อยเนี่ย จู่ๆคนขับรถของบริษัท ก็ไม่รู้คิดอะไร พาคนพวกนี้ออกไป คุณผู้ชมครับ บอกว่าคนขับรถของบริษัทตัดสินใจพาพวกนี้เนี่ยออกไปเอง คุณผู้ชมเชื่อไหม ว่าอยู่ๆคนขับรถของบริษัทเนี่ย จับอยู่ๆก็ไปหอบพม่า23คน หนีออกไปแล้วก็พาไปทิ้ง แล้วก็จำนวนหนึ่งเนี่ยใน14คนเนี่ย6คนก็ไม่มีพาสปอร์ตพูดง่ายๆก็คือเป็นแรงงานเถื่อน เอาไปทิ้ง ผู้จัดการบอกว่ามันทำกันเองบริษัทไม่ได้ไล่มัน ประหลาด นะประหลาด คนขับรถอยู่ไหนเนี่ยคนขับรถอยู่ไหนเนี่ย คนขับรถรู้ไหมเขาโยนขี้คุณคนเดียวเนี่ย นะ เขารักคุณมากเลยบริษัทเนี้ยเจ้านายคุณผู้จัดการคุณเนี่ยเขารักคุณมากเลยเขาโยนขี้คุณคนเดียวตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณต้องออกมาพูดนะ คุณอย่าไปปล่อยให้เขาย่ำยีข่มเหง โยนขี้ให้คุณกองเริ่มเทิมแบบนี้นะ อันนี้ข้อที่หนึ่งก่อน ทีนี้ตัวผู้จัดการเนี่ย คิดว่าตัวเองฉลาดไงตอบแบบเนี้ย คิดว่าตัวเองฉลาดแต่ที่ไหนได้มัดตัวเองตรงๆหมายความว่าคุณยอมรับแล้วนี่ว่าพม่ากลุ่มนี้ เป็นคนงานของคุณจริง แสดงว่าคุณยอมรับเหมือนกันว่าพม่ากลุ่มนี้เป็นคนงานของคุณจริง และพม่ากลุ่มนี้หลายคนไม่มีพาสปอร์ตหลักฐานยืนยันนั่นก็หมายความว่าเป็นแรงงานเถื่อน เท่ากับคุณยอมรับว่าคุณเนี่ย จ้างแรงงานเถื่อนมาจริง คิดว่าโยนขี้ให้คนขับรถแล้วตัวเองจะฉลาดไงคิดว่าตัวเองจะรอด เอาตรงนี้ก่อน คุณจะรอดได้ยังไงนายกเพิ่งประกาศเมื่อต้นสัปดาห์บอกว่าถ้าโรงงานไหนจ้างแรงงานเถื่อนนะจะสั่งปิด จะปราบให้สิ้นซากโรงงานไหนจ้างแรงงานเถื่อนสร้างปัญหาจะสั่งปิดจะ ปราบให้สิ้นซาก เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าอันเนี้ยชัดเจนขนาดเนี้ยปิดหรือยัง ปราบปรามหรือยังนายกให้สิ้นซากเนี่ยโรงงานเนี้ย เพราะเมื่อวานนี้ทางจังหวัดสมุทรปราการซึ่งอยู่ในบางพลีอยู่นะเขาก็บอกว่าขัดขืนคำสั่งเอาคนขนเข้ามามีโทษจำคุก2 ปีปรับไม่เกิน 20,000 สมุทรสาครก็บอกว่าจ้างแรงงานเถื่อนก็จะไปดำเนินคดี เอ้านายกรัฐมนตรีบอกปราบให้สิ้นซาก นายกรัฐมนตรีบอกว่า ต้องปิดทันทีปิดโรงงานถ้าจ้างแรงงานเถื่อนแล้วทำหรือยังเอาตรงนี้ก่อนนะแล้วทำหรือยัง เราก็จะได้เห็นเนี่ย วาจาสิทธิ์ของนายกรัฐมนตรีว่าที่พูดไปเนี่ยทำได้จริงหรือเปล่า ทีนี้ หลายคนมาพูดแบบนี้ว่า นายกเนี่ยไปพูดแบบนั้นเนี่ยพวกโรงงานก็กลัวก็เลยเอาพม่ามาทิ้ง ก็เลยกลายเป็นว่าสร้างปัญหาอีก ในแง่ของการปกครอง ฝั่งของ ตำรวจเมื่อวานนี้ก็ออกมาพูดในลักษณะที่ว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะมีอะไรมาคุยกันก่อน ติดต่อเข้ามาหาทางออกร่วมกันนู่นนี่นั่นคุณผู้ชมดูครับนายกพูดอย่างตำรวจก็จะพูดอีกอย่าง คือมันเป็นการบริหาร นโยบาย ผ่านคำประกาศของนายก คือพูดออกไมค์ไปปุ๊บออกทีวีไปปุ๊บหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ตื่นตัวแต่พอนายกพูดไปปุ๊บปรากฏว่าโรงงานจะเอาแรงงานไปทิ้งตำรวจก็เหมือนกับจะรอมชอม สรุปแล้วนายกพูดแบบนั้น มันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาหรือสร้างปัญหาเพิ่มแล้วตำรวจสรุปจะทำตามนายกหรือจะต้องไปคุยหรือจะยังไง นะ คุณผู้ชมครับ ผมบอกอย่างนี้เลยนะนี่ความคิดเห็นผมนะ มันติดกันมาขนาดนี้แล้วสมุทรสาครเนี่ย ติดกันพันกว่าเนี่ย มันหมดเวลารอมชอมแล้ว วันนี้ต้องสิ้นซากเหมือนที่นายกพูดแต่ต้องทำให้จริง ต้องสิ้นซาก ไม่มีรอมชอม อย่าไปกลัวมันครับจะเอาพม่าไปทิ้งเนี่ยทิ้งเลย อยากทิ้งทิ้งเลย แล้วพม่าเนี่ยจะได้รู้ว่าใครทิ้งเขา เขาก็จะได้มาบอกตำรวจ เอามาบอกนายกเนี่ย แล้วก็ไปจัดการทิ้งเลย คุณจะเอาไปทิ้งที่ไหนได้ ไปทิ้งตรงไหนเขาก็เห็นไปทิ้งตรงไหนชาวบ้านก็ต้องมาแจ้งอยู่แล้ว อย่าไปรอมชอมครับไม่งั้นปัญหานี้ไม่มีทางแก้ได้นะครับ ถ้ายังรอมชอมกันอยู่เนี่ยเพราะรอมชอมกันมาตลอดใช่ไหม มันจึงเกิดการระบาดขนาดนี้วันนี้เนี่ยมันต้องเด็ดขาด มันต้องแลกมันต้องเด็ดขาดทิ้งเลยครับ ตำรวจเนี่ยควรบอกเลยทุกคนควรสื่อสารลงไปเลยว่าทิ้งเลย คุณอยากทิ้งคุณทิ้ง ไม่มีการคุย มันมาไกลแล้ว มันระบาดกันขนาดนั้นแล้วในจังหวัดเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยจะไปกลัวทำไมกลัวว่ามันจะมาทิ้งเอามาขู่กลัวว่าโควิดจะระบาดเอ้าทุกวันนี้ยังไม่ระบาดอีกเหรอ มันระบาดไปแล้ว อย่าไปสนใจเพราะนั้นเนี่ย คือเกิดว่านายกพูดอย่างหนึ่งและตำรวจก็ไปพูดอย่างหนึ่ง มัน ปัญหามันจะแก้ได้ยังไง หวดคือหวดไม่เจรจาไม่ต่อรองวันนี้คิ้วขมวดอย่างนี้เลย คิ้วขมวดเหมือนเอาตำรวจไปจัดการม็อบเนี่ย นะคิ้วขมวดหน้าเครียดไม่ยิ้มไม่คุย ไม่อะไรทั้งนั้นฉีดเป็นฉีดเคลี้ยงเป็นเคลี้ยงดันเป็นดัน ไม่เจรจาไม่ยิ้มไม่คุยด้วยไม่เอา ใช่ไหม พอเอาตำรวจไปจัดการม็อบเนี่ยมันต้องจริงจังขึงขังแบบนั้นวันนี้ถ้าจะเอาตำรวจเนี่ยนะไปจัดการโรงงานพวกทำเถื่อนพวกผิดกฎหมายไม่คุยครับไม่คุยคือไม่คุย จับอย่างเดียว นะ ฟังพม่าเยอะๆ เพราะว่าพม่าเขาเป็นคนซื่ออยู่แล้ว บ้านก็ไม่ใช่บ้านเขาประเทศก็ไม่ใช่ประเทศเขา เขากลัวจะตาย เขากลัวติดคุกเขากลัวนู่นนี่นั่น เขาบอกหมดแล้วครับ เพราะนั้นเนี่ยเชื่อพม่ามากกว่าเชื่อคนไทยเถอะ มีอย่างที่ไหนผู้จัดการบอก ไอ้คนขับรถขนไปเองบริษัทไม่ได้สั่งเลย มีอย่างที่ไหนโยนขี้คนขับรถเต็มเต็ม <laughs> คุณผู้ชมครับ คนขับรถมันจะทำไปทำไม คนขับรถมันจะทำไปทำไม นะ เพราะนั้นเนี่ย หวดเป็นหวด จะกลัวทำไมครับกลัวโรงงานเอาคนต่างด้าวไปทิ้งนี่เหรอทิ้งเลย ทิ้งเลยแล้วคุณก็สื่อสารลงไปถึงคนต่างด้าวเนี่ย ว่าใครที่เป็นแรงงานเถื่อนนะ ใครที่เป็นแรงงานเถื่อนแล้วก็ถูกนายจ้างเนี่ย คุมตัวอยู่แล้วปฏิบัติกับคุณไม่ถูกต้องแล้วจะเอาคุณไปทิ้ง ให้คุณก้าวเท้าออกมา รัฐบาลรับหมด ให้คุณก้าวเท้าออกมา วันนี้มาแก้ไขปัญหากัน ก้าวออกมาลงทะเบียนตรวจโควิดกลับบ้านนะ ก้าวออกมาลงทะเบียนกลับบ้านนะ มันจะได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสดึงแรงงานเถื่อนออกมาจากระบบให้หมด แล้วก็สอบปากคำพวกแรงงานเถื่อนกลุ่มนี้ว่า ไปอยู่บริษัทไหนมา ก็จัดการให้หมด คือถ้าไม่เด็ดขาดนะครับแก้ไม่ได้หรอกครับ ปิดโรงงานหมดเศรษฐกิจเจ๊งเอ้าเจ๊งเป็นเจ๊งไง ปิดโรงงานเถื่อนนะครับ โรงงานดีๆเขามีตั้งเยอะ คืออย่าไปพูดอะไรแบบนี้คือแสดงว่าไม่เข้าใจ โรงงานเถื่อนก็เจ๊งไปสิ คนดีๆอยากทำมาหากินอยากเปิดโรงงานเยอะแยะ เยอะแยะ เอาคนดีๆเนี่ย มาเป็นเจ้าของโรงงานมาทำธุรกิจ วันนี้ที่ชิปหายกันเนี่ยนะ ไม่ใช่เพราะว่าพวกที่ไปขนกันมาเถื่อนๆนี่เหรอ เจ๊งก็เจ๊งไปสิครับของเถื่อนจะเก็บไว้ทำไม บ้านนี้เมืองนี้มันต้องพึ่งอะไรเถื่อนๆเหรอมันถึงจะอยู่ได้ มัน จะไปกลัวโรงงานเจ๊ง โอ้โหทุกวันนี้กลัวโรงงานเถื่อนเจ๊งนี่เหรอ ประเทศนี้มันต้องอยู่กันแบบเถื่อนๆเงี้ยเหรอ อย่าได้คิดนะว่า มันต้องรอมชอม มันมาขนาดนี้แล้วครับมันมาไกลมาก เสียหายยับเยิน เมื่อไหร่จะกลับคืนสู่ภาวะปกติเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ารอบนี้ยาวนะ ยาวนะ มัน ของมันเป็นวิธีคิดแบบ เถื่อนๆไปบ้างก็ได้ผิดกฎหมายมันจะได้อยู่กันได้มันจะได้แบบ เถื่อนบ้างนะเราไปปิดเขาแล้วเขาจะเอาอะไรกินแล้วเขาจะตกงาน โอ้โห นะ คุณก็พูดนี่ผมเอาข่าวมาเล่าให้ฟังผมขยี้ตรงจุดอันนั้นเอง คุณผู้ชมก็ดูสิ รัฐควรไปสนับสนุนโรงงานที่ทำถูกต้องตามกฎหมายให้สิทธิพิเศษให้อะไรเข้าไปเยอะๆนะครับดูแลพวกเขาให้เต็มที่เพราะพวกเขาเป็นคนดี คนดีส่งเสริมยังไงก็เจริญ นะครับ ไม่มีรอมชอมหรอกครับท่านรอมชอมท่านแก้ปัญหาไม่ได้หรอก สุดท้ายโรงงานเถื่อนก็จะถือไพ่เหนือกว่าท่านไงในเกมเนี่ย เอาดิมาจับดิเดี๋ยวเอาพม่าไปทิ้งนะ ปล่อยให้เขามายื่นเงื่อนไขขู่แบบนี้ไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้หรอกครับ รัฐ ซึ่งมีอำนาจสูงสุดในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้องถือไพ่เหนือกว่า ทิ้งไปเลยอยากทิ้งทิ้งไปเลย แล้วเดี๋ยวไปตามจับพม่าเขามาบอกปุ๊บเนี่ยหวดทิ้งหมดนะ มันจะมาลอมชอมกันไม่ได้หรอกครับมันมาไกลแล้วโควิดมันมาขนาดไหนแล้ว โอเคนะครับผมอัปเดตข่าวทั้ง เรื่องของสถิติการติดเชื้อเรื่องของศบควันนี้และเรื่องของการปราบปรามแรงงานผิดกฎหมาย นะ ลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าช่วงบ่ายมีอะไรคืบหน้าเนี่ยมาเจอกันใหม่นะสวัสดีครับ